ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ หลังจากที่มีการพบรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ ใกล้กับดอยแถวแถววัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะคะ ทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็เตรียมที่จะสร้างมณฑปถวายเป็นพุทธบูชา เบื้องต้นนั้นมีเงินกองทุนแล้วกว่า หกแสน บาทนะคะ โดยมีนายกรัฐมนตรีร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วย ติดตามได้จากรายงานของคุณสมรัตน์มณิลาค่ะ
พระโพธิรังสีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่สักการะรอยพระพุทธบาทที่ค้นพบโดยบังเอิญเมื่อสามปีก่อนบนดอยม่อนถ้ำห่างจากพระธาตุดอยสะเก็ดไม่ถึงกิโลเมตร ลักษณะของรอยพระพุทธบาทที่ค้นพบณที่แห่งนี้แม้ว่าจะมีขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าของคนโดยทั่วไปประมาณหนึ่งนิ้วก็ตาม แต่ก็มีความเป็นธรรมชาติมาก ทั้งยังมีรูปเสมาธรรมจักรและมีลายหินพาดผ่านซึ่งบ่งบอกถึงความเก่าแก่เป็นที่ยอมรับของนักโบราณสถานนี่เองที่สร้างความอัศจรรย์ใจแก่พุทธศาสนิกชนเป็นอันมาก และเชื่อกันว่าน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ที่นี่น่าจะเป็นสถานที่พระองค์ทรง แสดงพุทธปฏิหารย์ได้ทรงเปล่งฉัพพรรณรังสีหรือเปล่าเพราะว่ารอยพระบาทถ้าเรายืนข้างหลังรอยพระบาทแล้วก็จะตรงกับพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยก็เป็นอัศจรรย์อย่างยิ่งที่อัศจรรย์ก็คือ รอย พระบาทนั้นมี เสมาธรรมจักรและก็เป็นรอยหินเป็นธรรมชาติ อาตมาภาพมาเจอโดยบังเอิญคือขึ้นมากับคนงาน
ปัจจุบันนี้ได้มีผู้นำกระจกปิดกั้นไว้เพื่อป้องกันความเสียหายอันอาจเกิดจากคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ แต่ก็สามารถชมและสักการะรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ได้เหมือนเดิม ด้วยแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาหลายฝ่ายจึงมีดำริที่จะก่อสร้างมณฑป ขนาดฐานกว้าง สามสิบ เมตรยาว สามสิบ เมตรขึ้นณที่แห่งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยได้รับแรงสนับสนุนจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะพระราชปฏิภาณโสพล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชโอรสกรุงเทพมหานคร นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งเบื้องต้นได้บริจาคเงินเข้ากองทุนสำหรับการก่อสร้างแล้ว หนึ่งแสน บาทรวมทั้งเทศบาลตำบลเชิงดอยซึ่งพร้อมให้การสนับสนุนการจัดหางบประมาณเข้าสมทบกองทุนที่ปัจจุบันมีแล้วกว่า หกแสน บาทและเชื่อว่าต่อไปจะมีผู้มาสักการะรอยพระพุทธบาทแห่งนี้จำนวนมากและเข้าเที่ยวชมหนองบัวพระเจ้าหลวงที่อยู่ใกล้กันด้วย
ท่านได้ทำแบบแปลนแล้วนะครับก็จะทำ สะพานทำทำบันไดขึ้นจากหนองบัวนะครับมาสู่ มณฑปแห่งนี้นะครับแล้วก็อีกหน่อยก็จะจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระหว่าง หนองบัวนะครับแล้วก็เชื่อมมาอยู่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะครับซึ่ง ตามดอยสะเก็ดเรานั้นจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงอนุรักษ์เชิงประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราค้นพบรอยพุทธบาทแห่งนี้ครับ
สำหรับงบประมาณทั้งหมดนี้คาดว่าจะต้องใช้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทและกำหนดให้แล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีด้วย ทรงเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์สมรัตน์มาลีลา เอ็น บี ที เชียงใหม่รายงาน